ส่งงานครับ Honda City GM2 นะครับ คันนี้ จัด remap ครับ จูนนอกสถานที่นะ คันนี้ เคยเอาอีกคันหนึ่งเป็น Honda Freed มาจาก remap ไปแล้วนะฮะ คันนั้นทำชุดใหญ่ด้วย ทำเป็นโปร 5,000 ครับ ตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีด เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส แล้วก็จูนของเดิม คันนั้นใช้น้ำมัน E20 นะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ คันนี้จัดเพิ่มอีกคันครับ คันนี้ใช้น้ำมัน E85 นะครับ หัวฉีด K20A นะครับ พี่ก็ใช้มานานแล้ว นะครับ โอเค จูนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เก็บค่าที่ดีที่สุดลงให้กับรถคันนี้แล้วนะครับ เช็คกรองอากาศให้ด้วยนะครับ คันนี้ เป็นกรองเฮอริเคนครับ กรองผ้า ท่อเดิม เดิมสนิทครับ มีแค่หัวฉีด K20 อย่างเดียว ล้อเดิมขอบ 15 นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกัน นะฮะ เหมือนเดิมครับ เปิดแอร์ อันนี้เปิดแอร์เบอร์1เดี๋ยวเข้าเกียร์ D คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ เดี๋ยวเราดูเรื่องอัตราเร่งกัน จับ AF Wideband เหมือนเดิมนะครับ ไม่มั่วจูนนะครับ จูนถนนจริง นะฮะ สถานที่ไม่บอกแล้วกัน โอเค เดี๋ยวรอรถไปแป๊บหนึ่งครับ ที่นี่โล่งโล่งมาก บรรยากาศสวยด้วยนะฮะ โอเค ดูอัตราเร่งกันครับ GM2 น้ำมัน E85 หัวฉีด K20A ท่อเดิมกรองอากาศแผ่น ลองดูครับ ไป เปลี่ยนเกียร์นุ่มด้วยครับ โอ้โห โอเคชะลอหน่อยทางโค้ง นะครับ ลองดูครับ สำหรับลูกค้าที่ใช้ City GM2 หรือ City ปี 08 ถึงปี 12 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง 1.5 หรือ CNG นะครับ จูนได้หมด นะครับ ลองดูครับว่าอัตราเร่ง แตกต่างจากรถเดิมยังไงสำหรับท่านที่ใช้ หัวฉีด K20 น้ำมัน E85 นะครับ ยังไม่ได้จูนท่อเดิมด้วย ลองดูว่าอัตราเร่งต่างจากรถท่านยังไง นะฮะ คันนี้ จัดให้ครบครับ ลูกค้าจัดเป็นคันที่2แล้ว happy กับคันแรกไปแล้วครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรครับ ส่งงานครับ ขอบคุณครับ